บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
บอกให้เป็นนุ่งเสีย
สำหรับคลิปนี้
บอกให้เป็นนุ่งเสียจะไปพอด
หลัง หลังครัว
ปลาขาวม้ามา
ลูกสาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้
ต้มอึ่งต้มอึ่งพี่น้อง
มือหนึ่ง อึ้งอึ้งเพิ่นว่าว่ามันอึ้งในหม้อซะแท้ๆเพิ่นว่าอึ้งอยู่ในอัน
อึ่งท้องแตกแล้ว อึ่งพอ
อึ้งคออึ้งสดๆเพิ่นว่า ต้มอึ้ง
ท้องแตกแล้วอึ่งอึ่งไข่ใหญ่หลายท้องแตก
มันอึ้ง อื้อพี่น้อง นี่น้ำสองเลยเด้นี่
อืม
น้ำสองแล้วต้มให้มันเปื่อยนะ
อืม
แต่ว่าท้องมันก็แตกบัดนี้นี่
ต้มให้มันเปื่อยแล้วก็ต้มเอายางยินน้ำเอายางเอายางยางมันออก
อืม อันนี้คือสูตรในแม่สุภาพ
แล้วก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น
เพิ่นพาเฮ็ดเลยเฮ็ดน้ำเพิ่นถึงกระแม่นความเล่าเด้อล่ะ
แม่นกันแต่เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นอีมันจั่งบ่คาว
อืม
คาวเดียว
เฮาเติมตัวเที่ยก็มีแต่
เฮ็ดอยู่คือกันเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดคือกันเพราะว่าเราก็
มันขาว
บ่แม่น มันบ่ตาย
เป็นสาวเกียร์ติเหรอจังหนึ่งเนาะสาวเกียร์
แม่นมันบ่ตายเราเลยเอาเกลือใส่
อืม
ใส่ให้มันตาย
พอสาวเกลือตายพอพอนอกปั๊บแล้วก็เฮาก็ลง
เอาน้ำต้มน้ำร้อนมันเดือดเราก็เอาลง
อืมลง
ไปยินน้ำล้างออกคือกัน
อืม
เพราะว่ามัน มันเป็นเนาะเรา บ่กล้านั่นเราก็เลยเอาเอาเกลือน็อก
มึงโตอึ่งพี่น้องครับ กิโลละสี่ร้อยบาทนะ แม่เจ้าภาพมันซื้อมาให้ลูกสาว
นี่เจ้าภาพมื้อเช้านี่แหละ
อืม ก็ได้สิต้มไปให้ลูกสาวพุ่นนะ แซ่บไปบ่นี่ ขาดหยัง นี่บัดสิแล้วก็ใส่ ใบนี่
นี่นะ จาง
เติมมันจากจาง เอ๊ะอึ่งนี่เวลาเห็ดมันคือมันคือจังแกนนี่ฮะ มันคือแกเครื่อง มันคือจากไปทางเค็มมันยังสินัวติ
อืมบัดที่น้ำบกก็สิเค็มติบัดนี้
อืม เดี๋ยวเขาไปนอนถ่ายจากสมงหนึ่งสักก่อนนะมัน
มันคือโผแตกซั่นเดะมันไข่ใหญ่ติพี่น้อง วางไดโผแตกเลย แต่ว่าอึ่งเพิ่นนั่นนอก นอกช่องฟรีซมามันบ่แม่นอึ่งสด
อืม อืม
อึ่งแตกออกเบิดแล้ว
เนี่ย
ไข่แตกออกเบิดแล้ว ไข่อึ่งท้องแตกแล้วพี่น้อง
นัวไปสมบ่ สมได้บ่ เป็นตะไปว่าขามอีกบ่ มันอยากออกหวานหวานปลาร้าจังหน่อยติ
อืมก็มีหวานแหน่นั่นล่ะมันจั่งแซ่บมันเค็ม อืม
เอานั่นใส่จักหน่อยเนาะ ใส่หมดแล้วเถ่า นี่ เอาน้ำใส่บ่เอาน้ำไปใส่ถ้วย ตักน้ำไปใส่ถ้วย
มันยังอยู่ <laughs>
แม่เพราะฉันเอามาพอดีแล้วฉันเอามาสองทัพพี ปรุงพอดีเลย ทำสูตรเมตติ้งครับ ลุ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 ขึ้นมาที่นี่
อึ่ง ท้องแตกหมดแล้วพี่น้อง
มันเปื่อยไปและเถ่าตัวมัน
น่าจะเปื่อยแล้วล่ะมันอึ่งเผามันก็จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวรอให้น้ำบกคนเดียวเนี่ย จังปรุงทีเดียวเอาบ่ฉันจะไปเอาใบมะขาม
บ่บ่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ อืมก็บีบบักนาวใส่
ฮะ
แล้ว มักส้มก็
แซ่บไปป่ะนี่ จะบอกว่าไปทางเขา <laughs> อันนี้เติมน้ำปลาร้าเข้าไปอีกวันหนึ่ง
มันบ่มีดอก
เออนัวแล้วป่ะเนี่ย
มันบกจักหน่อยก่อนเนี่ย น้ำ
นัวแล้วเบิ่งฉันสิไปเอาอันนั้น เพิ่นมีภารกิจไปไหมนะ
ว้ายภารกิจใส่บุ
เพิ่นมีหม่องสิไปของเพิ่นเนาะ
บ่มีอั่น บ่ได้อึ่งมาต้มติพ่อ
บ่ได้ไปทางใด
โอ
อืม้
ย
วันไปหาอึ่งไข่อึ่งเปาะทางใดวะติ
บ่ได้หาอึ่งเพาะอึ่งไข่ทางใด
อืม พี่ทั้งพี่ต้มดุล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 ุอยู่พี่แต่ว่าบ่ให้ไผกินน้ำเด้
<laughs>
กินน้ำแน่
บ่ได้
ใส่เนาะ
อึ่งลูกสาวดอกพ่อ
อันนี้กินบ่ได้เพราะว่านี่ พิเศษของลูกสาว
อึ่งลูกสาวดอกพ่อเอ้ย
นี่ไม่ขวดบ่
บ่มีแต่ใดแหล้ว แต่ว่าใดมันเป่าบ่ทันได้แต่ไฟบ่ทันมา
ไงกลุ่มไปเบิดแล้ว เอาไป
แต่เก่ากับรถบัสพู้นแหล้ว บ่รถบัสก็เบิ่งหกล้อเด้อพ่อนั่นเบิ่งรถเครื่องปั่นนั่น
นี่เด้รถเขาบักกันเกี้ยงมีบ่ รถเขาบักเกี้ยงนี่แหม มีบ่
บ่ได้ซื้อติดรถไว้
เรียกมีอยู่แต่มันคือเสีย
นี่ฉันซื้อวิบากไว้มีแล้วเนี่ย เป็นไง คือ เสียบ่ คือบ่มั่นใจคาบนี่
ก็แซ่บแล้วล่ะแต่ว่าผู้ใดอยาก อยากอยากอยากมักมักนัวลึกนัวเลิกติ
เติมอีก ก็เติมอีก
อืมแต่ว่าคันแม่นซดน้ำก็ส่ำนี้พอดี
แม่น คันเกินก็นี่มันสิ
ซดน้ำบ่ได้
ไปทางเขา
จ้ำได้อย่างเดียว
อืม โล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 ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ทำเสร็จแล้วก็จะได้ไปส่งลูกสาวเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องครับ อันนั้นใส่ได้ไปเอามาใส่ไหม
พอวันแล้วก็ไปวนๆเวียนๆอยู่แต่ทาง
ถามเบิ่งดูเราเรามีน้ำแข็งบ่ให้เราเราซื้อส่งมาให้จักบาทเนี่ย
เอิ้นใส่ลาที่ละเฒ่า
ปิดบ่ต้องหักมันออกหรอกเอาลงลงหมดงามันเลย
จ้า
มันจังหอม
อ่อนอยู่เฮาก็ อีกจักหน่อยหนึ่งอะนะ
บ่มี นี่ก็จะเอาไอ้นั่นใส่บัดที่นี่มันจังค่อยสิหอม
ว่าได้ พี่น้องบ่มายากบ่
บ่
พระเอก
แซ่บไปแซ่บไป แซ่บซีมให้แน่พ่อเอกมาซีมดู
มาซิมอึ่งต้มอึ่งทันทีเป็นได้เนี่ย
ว่าเสียไปส่งได้บัดนี้ <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วพอดีละมาจะบ่ได้ไปส่งเป็นวางซั่น
โอ้มีตัวใหญ่ๆเลยครับ
จนว่าท้องแตก
ไว้เพิ่นกิโลละสี่ร้อยพุ่นแม่นเนาะ
โอ้ไข่เป็นตัว
เจ้าภาพนี่แหมเฮ็ดให้ต้มฮะ สูตรเดียวกันบ่ว่าติอันนี้สูตรแม่ติงบ่แม่นสูตรข้อย
ปากเดียว แม่
ไข่เพียงของเลย
จนว่าท้องแตก
ไปลอยกับว่าบ้านพอยุนแล้วก็ได้
ไหน
ไข่มันเสียบแล้ว
มามาแต่พูน เมื่อวานนี้
ขอดบ้านเขา
เอาพ่อเอกซิมซิมแล้วแล้วคันได้ที่ก็ ปรุงเลย
แซ่บคือพ่อเอก
เอาใบมะขามอีกวะ
โอ้ยเสียบเสียบ
แซ่บแซ่บ
แซ่บคือพ่อเอกเฮ็ดบ่บุ
เบิ่งเปียไปมันคันเปียแล้วปรุงได้บ่นี่
มันอึ่งเผามันก็จังซี่แหละเนาะพ่อ
หื
ต้นแน่เด้
เอาฐาน้ำมันบกก่อนนะซั่นเนาะ
รถต้มรถต้มไม้ตั้งแต่บนสิบโมงพุ่นวะ
บ่ละ
เนี่ยมึงเนี่ยมึงเปื่อยแล้วล่ะ
เอานั่นมาพี่น้องไว้แต่ว่าพ่ออึ่งพ่อพ่อยุทธต้มอึ่งไว้ถ่าลูกต้มอึ่ง
เออเติมแล้ว
เปื่อยแล้ว
เอาขันเปื่อยแล้วก็ปรุงเถอะเหรอเอิ้นลูกสาวมากินตัว เพิ่นเขามาเต้นไปล่ะ
เปลี่ยนบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เอา
นี่เอากันสั่นผ่อนไฟเบาๆแล้วแล้วจังตักไปบัดที่นี่คือพ่อเอกสิหิวไปเลยเอาถ้วยนะมาโลดเถอะถ้วย
ฮะ
นั่นล่ะ
เนี่ยมาเล่นพี่นะมันบอกกู
นี่บ่มาก็ได้บัดที่นี่
ยางมาพี่
บ่บ่มาก็ได้เอาไปรถบัดนี้
โอ้วางยากันวะ
วางยาแบบใด
หมดคันเนาะหมดเสร็จลูกแล้วมันเสร็จพอมันนี่
ปึ๊บพุดอ่ะ
โอ้ยไข่แตก
อึ่งทางได้เนี่ยอึ่งทางพี่บ่
น่าจะเป็นอึ่ง
อึ่งน่าจะอึ่งสั่งบ่เหรอ
ปิดว่าอาย
เห็นบ่พออึ่ง
ของเฮาผู้ละตัวพอเถอะทั้งพุ่นพี่น้องหลายบ่ทั้งพุ่นพี่น้องหลายเอาไปรถ
เอาจะน้ำเลย
ทางนี้แพงน้ำดิ
อีนี่หน่อยบ่ได้
ฮะ
อีนี่หน่อยมันกินเพิ่มมันโซน้ำรองคอตัว
ปิดแก๊สที่ละเฒ่า
กินดีเลย
ใบกะเพราหอม
เอาหอมกะเพราแล้วดิ
กะเพราเสีย
อ้ายจมไหม
จมไหมพี่แกละ
เท่ไหม
โจไปใส่
จมเทใส่ได้ไหมจมพ่อเอกจมน้ำไหมฮะ
ใส่เข้ามาโจมเป็นแต่หนักแต่ว่า
หอมปะ
โอ้ตัวกันแต่พอเพิ่นบ่ให้เมียเพิ่นเฮ็ด
นี่ไปใหม่พออยู่ตา
บัดนี้ อันนี้เจ้าเสียดเมนูใดบัดนี้แบ่งไปบัดนี้
อิหยัง
กระแต
บ่มีอุปกรณ์ครัวมาเด้บ่ได้เอาเครื่องครัว
พอขมอดเนี่ยพอขมอดมาก็ลุยตัว
กระแตมีแต่ย่างแห้งๆตำคน
พี่เอาคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง